สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับช่างตั้มหรือ Tommy Stitch นะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว หรือบวกการสอนไปด้วยนิดนิดหน่อยๆนะครับผมระหว่างเครื่อง นี่ตัวนี้นะครับ เป็นโรตารี่เป็นใช้เข็ม DC หรือเข็มฮอกนะครับผมพูดถูกหรือเปล่าเนาะถ้าผมพูดไม่ถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับผมกับเครื่องตัวนี้ 2 ตัวนี้นะครับใช้เป็นเข็มก้านเข็มธรรมดาเครื่องคอยกับเครื่อง โรตารี่เป็น Dragonfly กับ มิกกี้ชาร์ปนะครับตัวนี้เป็นมิกกี้ชาร์ปของแท้นะโอเคครับผมก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้ชื่อนะครับเจียเพนนะครับเป็นตระกูลใช้เข็มฮอกเหมือนกันนี่แหละเนาะชื่อเจียเพนผมซื้อมาตัวนึงตอนนั้นมันซื้อมานานแล้วนะฮะใช้ได้นานมาก ประมาณ 3-4 พันอะประมาณนี้แหละที่ผมจำได้นะฮะแล้วผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียเนาะ ตัวเจียเพนเนี่ย ในระบบในเครื่องนะเอาแค่ในตัวในเครื่องก่อนนะ น้ำหนักประมาณไม่รู้ว่ากี่กรัมช่างมันแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ไม่หนักสำหรับคนทุกๆคนแหละ ดีข้อดีสำหรับว่ามือใหม่นะครับมือใหม่หัดสัก ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะดีในระดับที่ว่าไม่ต้องไปซื้อถึงแบบว่าฮอกเพนอะไรเงี้ยฮะตัวนี้ถือว่าจบได้เหมือนกันแล้วข้างในผมจะเปิดให้ดูข้างในคือตัวนี้นะฮะ ปัญหาเลยครับของเจียเพนเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับนี่เลย เห็นนะครับเห็นนะครับ ตัวเนี้ยผมจะชอบเอาตัวหมายถึงตัวผมนะผมจะเรียกว่าเฟือง มันชอบรูดเราใช้ไปนานๆสักปี2ปีเนี่ยเฟืองบางครั้งอาจจะหักบ้าง หรือรูดบ้างเสียงมันจะแปลกเลยนะเวลาเราใช้นะครับถ้าเกิดว่าเฟืองมันหักหรือเฟืองมันรูดอย่างเงี้ยมันก็จะ มันจะทำให้เครื่องสะดุดอะครับก็เราต้องพยายามดูแต่ว่ามันมีขายนะครับมันมีขายถ้าว่าใครจะซื้อหรือ ตัวเฟืองตัวนี้มันเสียก็ไปติดตามไปดูในเพจ Facebook ได้นะครับร้านเจียนะร้านเจียมีอุปกรณ์ตัวนี้ขายนะครับเครื่องใช้ดี น้ำหนักถือว่าโอเคแล้วก็ตัวนี้ผ้าพันกระบอกนี้สกปรกเลยฮะ <laughs> ผมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะตัวเนี้ย ยืดสโตกได้ประมาณ 4-5 มิล นะครับ 4-5 มิลยืดได้เยอะมากยืดสโตกคือหมายถึงว่าเวลาเราหมุนเนี่ยฮะหมุนน่ะ เวลาเราหมุนเข็มอย่างเงี้ยครับหมุนเข็มเงี้ยมันยืดออกมาจะได้ยาวมากเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าต้องดูที่เราใช้เข็มยี่ห้ออะไรด้วยนะครับ เพราะว่าการสปริงอ่อนสปริงแข็งไม่เหมือนกันนะครับโอเค ต่อมา <coughs> ตัวนี้ครับเป็นเครื่องจีนเหมือนกันเป็นเครื่องจีนเหมือนกันมันตัวนี้มันเป็นเครื่องก๊อปจากT2 นะฮะแต่ว่าชื่อตัวนี้เป็น TG ผมว่าเอาเรื่องเลยนะแต่กระบอกมันไม่ใช่อันนี้นะครับ กระบอกมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นสีส้มๆเป็นสีส้มนะครับน้ำหนักมันเบาที่ผมมาเพิ่มกระบอกตัวนี้เพราะว่ากระบอกนี้มันมีน้ำหนักครับมันเป็นทองเหลืองกระบอกทองเหลืองมันทำให้เวลาเรา ลงเงาหรือเราลงสีเนี่ย มันจะติดได้ชัดเจนขึ้นนะกระบอกตัวนี้เป็นกระบอกคลิกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปช้าๆนะเผื่อเพื่อนๆงงนะ ข้อดีข้อเสียสำหรับเครื่องตัวนี้ ตัวนี้มัน stroke ตัว stroke ข้อเหวี่ยงนะครับ stroke ข้อเหวี่ยงมันอยู่ที่ประมาณ 3.0 หรือ 3.5 เนี่ยประมาณนี้แหละ 3.0 3.5 ติดง่ายแต่ข้อเสียคือ เวลาคุณวนบ่อยๆมากๆเข้าไปเนี่ยจะเกิดการเป็นแผลได้ง่ายขึ้นนะตัวนี้มันเป็นแผลง่ายแต่ว่าผมจะเอาชอบเอาไว้เลยคือเอาไว้เดินเส้น ถือว่าดีนะเส้นขนาดใหญ่นะโอเคนะ อ่ะแล้วตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้คือ Mickey Sharp ครับปี 2000 อะไรวะปี 2001 ตัวเนี้ยปี 2001 ก็ได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อมาให้จากเมืองนอกนะครับ ในราคาที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน สมัยก่อน Mickey Sharp แพงมากนะครับไอ้นี่ผมก็พันไอ้นี่สติ๊กเกอร์ไว้ผมกลัวแบบว่าไอ้ยางข้างในมันหดเดี๋ยวมันจะขาดง่ายนะครับโอเค ตัวนี้ ถามว่าทำอะไรได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างครับ ทำได้ทุกอย่าง ดีด้วยปัดเงาดีด้วยแล้วก็เดินเส้นดีด้วย แล้วก็ลงสีก็ดีเหมือนกัน แต่น้ำหนักข้อเสียเลยคือเป็นที่น้ำหนักมันหนักมากครับตัวนี้มันจะเป็นน้ำหนักที่หนักมากนะแล้วก็ผมจะเอาไว้สำหรับเดินเส้นเท่านั้น สำหรับทำพวกฟอนต์พวกอะไรเงี้ยเส้นจะคมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าการเดินเส้นระหว่างเครื่องคอยเนี่ยกับเครื่องโรตารี่เนี่ยครับเนี่ยไอชุดเนี่ยที่ใช้เข็มฮอกเนี่ยครับอันไหนมันจะดีกว่ากันนะอ่ะเดี๋ยวไล่ไปบอกชื่อทีละตัวกันแล้วกันโอเค ตัวนี้นะครับ <coughs> จะ เป็นเครื่องจีนเหมือนกันนี่แหละครับเป็นเครื่องจีนเหมือนกันเป็น Dragonfly นะครับน่าจะเป็น V2 ตัวนี้ไม่ V2 ก็ V3 นี่แหละวัน V2 V3 ผมก็ได้ ตัดแต่งเข้าไปคือตัดเพื่อช่วงไอ้ครอบตูดมันออกก็คือเครื่องโมนี่แหละเนาะ ถอดออกไปเลยแล้วก็เชื่อมสายใหม่มาจับตรงนี้เพื่อให้ น้ำหนักมันกดลงนะฮะผมไม่ชอบเครื่องอะไรที่มันยาวๆแล้วมันแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยมันจะติดข้อมือนะตัวนี้เดินเส้น ไม่ได้เรื่อง <laughs> เอางี้เลยดีกว่าตัวนี้เดินเส้นไม่ได้เรื่องนะแต่ลงเงาทำงานขาวดำเช่นเป็นงานที่ขนาดใหญ่แล้วใช้กับเข็มเบอร์ที่ว่าเบอร์29หรือว่าเบอร์21ขึ้นไปเนี่ยดีมากนะลงเงาแล้วก็เป็นพวกอัดสีก็ดีเหมือนกันแต่ว่าจะติดช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็นข้อเหวี่ยงแล้วมอเตอร์มันอาจจะไม่ค่อยแรงเพราะว่ามันเป็นเครื่องราคาถูกผมซื้อมาน่าจะประมาณ200กว่าบาทเกือบ300แต่มาโมอีกต่างหากก็ราคาก็ต่างหากนะครับอ่ะโอเค มาเราลุยกันต่อเลยอันเนี้ยถึงวิชาเอาจริงแล้วนะฮะคือว่า ใครรู้แล้ว เรื่องระบบอะไรยังไงอย่างเงี้ยผมก็ ขอประทานอภัยนะครับกดข้ามกันเลยก็ได้ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่น้องๆมือใหม่นะครับที่ว่ายังไม่รู้จริงๆนะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้ผมว่าได้สาระเยอะมากเลยนะ ผมว่าในบรรดาช่างสักนะเขามีเรื่องถกเถียงกันมากเลยครับระหว่าง เครื่อง DC เนี่ยไอ้เครื่องโรตารี่พวกเครื่อง plane ใช้เข็มฮอกเนี่ยกับเครื่องเดินเส้นใบตีอย่างเงี้ยอันไหนดีกว่ากัน มันเป็นถกเถียงมานานมากครับแล้วก็คลิปนี้ไม่ค่อยมีคนบอกด้วยไม่ค่อยมีคนสอนเดี๋ยวผมจะมาแจงให้ฟังเลยอ่ะเริ่มจากนี้อันนี้นะ เครื่อง plain เนี่ย กับ Mickey Sharp ตัวนี้นะครับ เทียบกันแล้วนะแบบ fighting กันเลยนะระหว่างเครื่องเดินเส้นนะ ทำ front หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใบตีนะครับเดินเส้นดีกว่าเยอะเยอะเลยผมกล้าการันตีใบตีเดินเส้นดีกว่าเยอะแต่ข้อเสียของใบตีคือมันเป็นเครื่องที่เป็นน้ำหนักมันเยอะมาก คนเลยไม่ค่อยนิยมมาใช้แล้วก็เป็นเครื่องแบบสมัยเก่าด้วยแต่ ทำไมใบตีมันถึงเดินเส้นดีกว่านะครับ ใบตีมันมีช่วงชักของมันนะครับช่วงชักคือช่วงนี้ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้ มันดีดลงครับมันดีดลงดีดขึ้นดีดลงอย่างนี้ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องอย่างนี้ เป็นเครื่องเนี้ย ข้างในนะมองข้างในนะครับมันเป็นทรงคล้ายๆใบพัด แล้วมันไปตีกระเดื่องให้มันแทงลงใช่ไหมและเข็มมันเป็น2ท่อนก็คือเข็มฮอกเนี่ยมันจะมาเสียบเข้าอย่างนี้ถูกไหมครับแล้วก็บิด มันไม่ได้เหมือนกับใบตีตรงที่ว่าใบตีมันเป็นเข็มก้านแล้วมันแทงลงคือมันเป็นเข็มชุดเดียวเข้าใจไหมครับมันเป็นเข็มชุดเดียวเลยแต่อันเนี้ย มันมีหลายท่อนก็คือ1ท่อนใช่ไหมฮะ1ท่อนตรงนี้ก็คือ2ท่อน แล้วแต่จะใส่เข็มเข้าไปอีกเป็น3ท่อนถูกไหม และตัวในเข็มฮอกข้างในนะฮะมันก็จะเป็นเข็มแทงออกมาอีกเป็นสปริงเข้ามาอีกเนี้ย มันเลยทำการแบบว่า เดินเส้นได้ช้ากว่าผมว่าเดินเส้นได้ช้ากว่าตัวนี้ แล้วข้อเสีย เทิดว่าคุม stroke ไม่ดีหรือว่าเครื่องที่ว่ามันไม่ดีอย่างเช่นเราไปซื้อเครื่อง plain อย่างเช่นราคาประมาณไม่ถึงพันอย่างเงี้ย ข้อเหวี่ยงข้างในมันอ่ะเราไม่รู้ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงมันมีข้อเหวี่ยง2แบบนะครับข้างในเนี้ยมันจะเป็นมอเตอร์แบบเป็นแปะเข้าไปข้างในเลยแล้วก็เป็นคล้ายๆข้อเหวี่ยงตัวนี้เนี่ยคล้ายๆข้อเหวี่ยงนี้แปะอยู่ข้างใน แล้วช่วงกระทุ้งมันเนี่ยฮะช่วงกระทุ้งคือตรงนี้เนี่ยไอ้การกระทุ้งเนี่ยมันสั้น องศามันไม่พอทำให้เข็มเวลาเข็มปุ๊บมันแทงเข้าไปปั๊บแทงเข้าไปตูดไอ้เข็มฮอกนะฮะแทงเข้าไปในตูดเข็มฮอกสมมติอันนี้เป็นเดือยตูดเข็มฮอกนะครับ มันแทงเข้าไปจากเครื่องนะครับแทงปุ๊บแทงเข้าไปปุ๊บเงี้ยมันอาจจะมีการแทงเบี้ยวอย่างเงี้ยแทงเบี้ยวเฉียดบ้างเป็นรอบเป็นรอบไปเงี้ยมันเลยเกิดการว่าทำให้เข็มสะบัด สังเกตไหมครับเวลาเราเปิดเครื่องไปปุ๊บเนี่ยน้องๆก็ดูเลยก็ได้นะครับ สมมุติเราเสียบเข็มฮอกเข้าไปปั๊บ เรากดไฟแช่ไว้เลยปุ๊บเข็มอ่ะมันจะสะบัดนิดนึงอย่างเงี้ยแปลว่าเครื่องผมไม่แนะนำนะเครื่องไม่ดี ทำไมถึงว่าไม่ดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าเข็มมันสะบัด เวลาลงไปอัตราเสี่ยงการเป็นแผลเยอะมากนะครับเพราะว่าเข็มมันไม่นิ่งถูกไหมฮะเข็มมันไม่นิ่งเวลาเราเดินเส้นไปปุ๊บเนี่ยเข็มมันไม่นิ่งก็เหมือน มันไปขูดนะฮะเหมือนมันไปขูดทำให้แผลกว้างขึ้น แผลกว้างขึ้นปุ๊บ มองเฮ้ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเส้นมันหนามันสวยดีแต่เวลาลอกมาปุ๊บมันเป็นแผ่นตกสะเก็ดหนานะครับอันนี้ก็ต้องคิดเอาว่า อันไหนจะดีกว่ากันแต่ว่าให้ผมแนะนำนะระหว่างจะใช้เครื่องเพนเอาดีๆสักเครื่องเก็บตังค์ซื้อดีกว่าครับเอาของดีๆแล้วมันก็ จะสบายกับเราด้วยแล้วก็งานจะออกมาสวยถามว่าเพนมันสะดวกสบายครับสะดวกสบายแต่คุณต้องรู้ให้มันลึกกว่า ดีกว่าอย่าไปซื้อพวกเครื่องตัวละพันกว่าบาทปุ๊บแต่ว่าถ้ามีคนบอกเอ้ยผมก็ได้นี่ผมก็ซื้อได้เพนตัว 2-3 พันเอามาโมเอาอย่างเงี้ยอ่ะเครื่องคุณเก่งคุณก็โมก็ได้ก็ถือว่าคุณผ่านแต่ว่า อย่างเช่นเด็กๆน้องๆเพิ่งฝึกหัดสักใหม่ๆ แล้วมาจับเพนเลยอย่างเงี้ย <coughs> ผมว่ามันเป็นวิธีเริ่มที่อาจจะสิ้นเปลืองเงินเยอะด้วยซ้ำนะเพราะว่าเพนตัวหนึ่งของดีๆอย่างเงี้ย 3-4 พันขึ้นนะ แต่คุณลองมาเทียบกับพวกเครื่องอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยมันแพงยอมรับมันแพงกว่าเพนอยู่แล้วแหละมิกกี้ชาร์ปแต่มันมีตัวที่มัน drop กว่ามิกกี้ชาร์ปมาเช่นโทมัส เจียก็มี หรือว่าเอาเครื่องที่ธรรมดาก็ได้เดินเส้นได้เหมือนกันเดินเส้นสวยเหมือนกันแต่คุณอาจต้องมา setting หน่อยแล้วก็ไอ้อย่างเงี้ยมาประกบเข้าหากันชุดหนึ่งนะ คุณซื้อตัวนี้2ตัวนะ กับเครื่อง ใบตีตัวหนึ่งใช่ไหมฮะทั้งหมดก็เป็น3ตัว ถูกกว่าตัวนี้นะ ถูกกว่าเครื่องตัวนี้นะ3เท่าเลยนะ ที่ผมไปลองไปแบบไปรวบรวมราคาดูนี่ก็แล้วแต่ทางร้านด้วยนะว่าเขาจะขายราคาไหนโอเค ที่ข้อเขาถกเถียงกันนะทำไมตัวนี้ถึงดีกว่าในความคิดผมอ่ะผมจะอธิบายตัวนี้ให้ฟัง ตัวนี้เอาพูดหลักๆเลยข้อเสียอยู่2อย่างเอาข้อเสียก่อน ข้อเสียคือน้ำหนัก ทำให้เรา control ได้ยากขึ้น แต่ว่ามันมีวิธีจับนะครับ วิธีจับโอเคฮะมาต่อเลยนะเมื่อกี้โทษทีครับมีลูกค้าเข้านิดนึง จะจับยังไงให้ถนัดนะครับที่ว่าผมได้พูดไปนะเมื่อกี้นี้นะครับนี่ดูท่าจับนะครับ คุณอย่าไปจับอย่างนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมบอกเรื่องกระบอกจับ เราจะใส่กระบอกจับอะอย่าเอาที่เป็นน้ำหนักเบาๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นกระบอกเหล็กนะกระบอกเหล็กให้มันมีน้ำหนักนิดนึงนะเวลาเราสักเดินเส้นเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่งัดขึ้นนะครับถ้ากระบอกหนักปุ๊บมันจะ balance พอดีเลยมันจะแบบหนาๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยเวลาเรากดลงเนี้ยมันจะมีน้ำหนักที่พอดีนะครับ เวลาถ้าจับอย่าจับท่านี้นะนี่ท่านี้อย่าจับนะท่านี้ น้ำหนักมันจะทิ้งลงท้ายครับมันทำให้เราไม่ถนัด อาจจะจับอ่ะผมยอมรับอยู่อาจจะจับวงสวิง ได้แต่ว่ามีท่าหนึ่งดีกว่าแน่นอนคือท่านี้นะครับนี่ดูทำมืออย่างนี้นะ จะเหมือนเก๊กหล่อไม่ใช่นะครับ <laughs> จับนี้นะนี่อย่างนี้ปุ๊บ นี่มือล็อกงี้ปุ๊บคือทำให้เครื่องสักอ่ะ มันทิ้งน้ำหนักลงมาตรงที่ตรงนี้เรานะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ตรงระหว่างข้อมืออ่ะเนี่ยทิ้งงี้นะเนี่ย ทิ้งงี้อ่ะให้เดี๋ยวผมให้ดูชัดนะครับ เนี่ย ทิ้งอย่างนี้นะเนี่ย แล้วมันจะรู้สึกกับว่าเครื่องสักมันจะเบาขึ้นทันทีนะฮะ ถ้าเกิดเรามาจับอย่างเงี้ย จับไม่ถนัดหรอก มันทิ้งน้ำหนักมันทิ้งลงหลังแต่ถ้าจับท่านี้ดีนะโอเค แล้วเราลากเส้น สังเกตไหมครับ ถ้าเราจับท่านี้ มันจะสั่น มันจะสั่นมากเลยมันจะสั่นมากๆนะครับแต่ถ้าเราจับท่านี้มันจะไม่สั่นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับน้ำหนักอยู่ข้างหลังเนี่ย มันทิ้งมาตรงนี้นี่แล้วตรงนี้ของเราเป็นกระดูก มันมีอะไรที่รองรับอยู่แล้วรองรับน้ำหนักอยู่แล้วใช่ไหม เราลากปุ๊บขยับแค่3นิ้วอย่างนี้นะฮะนี่นะขยับ3นิ้วแค่นี้ ลากนี้ มันก็จะทำแบบว่าให้มีวงสวิงเพิ่มขึ้นได้ด้วยแล้วก็ ทำให้มีน้ำหนักไม่กด ลงไปทิ้งลงไปข้างล่างนะฮะมันเหมือนเราประคองเครื่องไว้แล้วเวลาเราเดินเส้นจะเดินดีมากครับผมแนะนำนะท่านี้นะจับท่านี้นะครับท่านี้นะ แนะนำนะครับท่านี้นะโอเค
เดี๋ยว
ไปต่อกันเลย
อะไรวะ
ก็ผมลืมบอกนะครับอย่างหนึ่ง คือทำไมผม แนะจังเลยว่าทำไมเครื่องนี้มันถึงดีเครื่องใบตี เพราะว่า สังเกตดูนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ที่ผมอธิบายไปแล้ว มันเป็นเข็มฮอกนะครับแต่ตัวนี้เป็นเข็มก้านคือเข็มชุดเดียว ปุ๊บเครื่องเวลาเราใส่เข็มเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับพอเราใส่เข็มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันแค่ตีขึ้นตีลงแค่นั้นเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกดแรงโน้มถ่วงอยู่แล้ว มันเป็นกฎแรงโน้มถ่วงคือขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยฮะ มันไม่ได้แบบต้องไปเหวี่ยงไปกระแทกกับอีกชิ้นงานหนึ่งก็คือหมายถึงว่าอันเนี้ยมันจะต้องกระแทกกันใช่ไหมครับมันถึงจะเข็มถึงจะออกมาแต่อันเนี้ยคือมันขึ้นลงขึ้นลงโดยอัตโนมัติเลยก็คือเราเสียบเครื่องไปปุ๊บก็ขึ้นปี๊ดอาจจะมีเสียงดังหน่อยแต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะเทพเรื่องเครื่องสักนะผมแนะนำว่าให้คุณลองจับพวกเครื่องคอยดูหน่อยสักหน่อยนึง มันอาจจะเป็นแนวทางของคุณก็ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ มันอาจจะถูกกว่าพวกเครื่องเพนพวกอะไรที่แพงๆอย่างนี้ด้วยนะโอเคผมก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วทีนี้ผมขอมาต่อเรื่องนี้เลยก็ได้ ใช้ Dragonfly หรือเป็นเครื่องอะไรก็ได้ครับที่เป็น stroke หัวชักนี่ผมจะเรียกเอาสไตล์ผมนะเรียกหัวชักคือตัวนี้นะฮะเนี่ยผมจะเรียกว่าหัวชักนะฮะคือเป็นข้อเหวี่ยงเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะชักขึ้นชักลงทำงานระบบเดียวกันกับเครื่องใบตีครับก็คือตีขึ้นตีลงเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นชักขึ้นชักลงเหมือนกันข้อดีของการที่ว่า ทำไม ทำไมผมถึงไม่เอา Direct มารีวิว Direct มันทำงานเดียวกันนะครับ กับ เป็นข้อเหวี่ยงเหมือนกันนะ Direct จะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คือ Direct ก็จะเป็นเครื่องแบบว่าเป็นคล้ายๆตัว L แล้วมีมอเตอร์ แล้วก็มีไอ้กลมๆอันนึงเนี่ยเป็นเขาเรียกข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ใส่กับเข็มเข้าไปเลย มันทำ ถ้าเกิดว่าก็อย่างว่าแหละถ้าเครื่องไม่ดีของไม่แพง มันก็ตีเข็มมันก็สะบัดเหมือนเดิมถ้าคุณจะใช้ Direct คุณใช้ตัวอย่างนี้ดีกว่า อย่างเงี้ยผมก็ยังจะแนะนำกว่านะครับ เพราะเป็นข้อเหวี่ยงเหมือนกัน แล้วกับ Direct มันจะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ อ่ะโอเค เรามาต่อนี้ต่อ ทีเนี้ยการลงเงาลงสี ทำงานขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะดีกว่า ตรงที่ว่าเรื่อง น้ำหนักด้วย Dragonfly น้ำหนักเบานะครับ เป็นเครื่องที่น้ำหนักเบา แล้วเวลาเราประกอบเครื่องประกอบอะไรเงี้ย แต่ใช้ตัวเดียวไม่ได้นะ คุณต้องใช้หลาย ๆ ตัวนะครับ 3 ตัวขึ้นไปเพื่อทำงานประเภทเต็มหลังนะครับ อาจจะใช้เกมเบอร์ 9 แบน ถ้าเป็นสไตล์ผมทำงานนะครับ เจองานขนาดเต็มหลังแล้วเป็นงาน Japanese ก็จะมี 9 แบน 15 23 หรือ 9 21 29 สำหรับทำงานที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วมันจะทำงานได้ออกมาเสร็จเร็วด้วย ทำไมผมถึงชอบใช้เครื่องพวกนี้เวลาทำใบพัด มันตีงานนุ่มกว่าครับ มันนุ่มมันเนียนกว่า แล้วมันติดง่ายกว่า ติดง่ายกว่าเครื่องพวกนี้อีกนะครับ เครื่องพวกนี้มันถามมันสบายนะ เนี่ย สักอย่างเงี้ย สบายแน่นอน แต่ถามว่ามันต้องวนหลายรอบ แล้วก็เราต้องรู้น้ำหนักมือนะ เพราะเครื่องพวกนี้มันไม่มี stroke ในตัวนะครับ มันไม่มี stroke เหมือนพวกอย่างเงี้ย มันจะซับให้ครับ คือ stroke หมายถึงว่าเวลาเราตีขึ้นตีลง เราลองเอานิ้วมาแตะเงี้ยปุ๊บมันโยกมันให้ตัวได้ อันเนี้ยเขาเรียก stroke การผ่อนตัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน A bar เนี่ย คุณสังเกตที่ A bar ตัวนี้นะ มันมี stroke ของมันนะ เวลากดลงปุ๊บเนี่ย แล้วเรานิ้วไปแตะปุ๊บเนี่ย มันจะดีดตัวกลับขึ้นนิดนึง แต่ไอ้พวกเครื่องอย่างเงี้ยไม่มีการดีดตัวกลับนะครับ ยกเว้นที่เป็นที่เข็มเท่านั้นนะ ที่จะให้ดีคือเป็นที่เข็มนะ เข็มพูดแล้วเข็มก็แพงกว่าเข็มก้านธรรมดาอีก ก็น้องๆก็ลองเอาไปคิดดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าใช้เครื่องตัวไหนจะดีกว่า มันมีสุภาษิตหนึ่งนะครับ ต่อให้คุณมีเครื่องเป็นหลักแสนนะ แต่พรสวรรค์คุณไม่มี แล้วก็คุณความตั้งใจคุณไม่มี ใช้เครื่องหลักแสนนะก็สู้หลักร้อยไม่ได้นะครับ อันนี้ผมฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ คนจะเก่งมันต้องฝึกฝน ต้องขยัน หมั่นเรียนรู้นะครับ คุณจับเครื่องอะไร ผม เชื่อไหมว่าผมไม่ได้ว่าผมโม้เข้าข้างตัวเองนะครับ ผมไปประกวดอ่ะ ผมใช้เครื่องตัวอย่างเงี้ย ตัว200กว่าบาทเนี่ย ได้รางวัลที่1ขนาดเต็มหลังมาเนี่ย เครื่องมันดี มันมีข้อดีทุกตัว แต่ว่าเราต้องใช้ให้มันเป็นนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ หวังจะได้ ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ วันนี้ผมช่างตั้ม Tommy Stitch นะครับ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ